เป็น3เส้นเกสรนะครับ ต้องพักแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับในการยืนแขนขึ้น ไป แต่งลูกด้านบนนะครับ โดยใช้ทั้งสองแขนนะครับ หรือว่าทั้งสองมือเลยนะครับ ในการแต่งลูกทำให้ปวดแขน เร็วมากนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้จะพาท่านผู้ชมมา แก้นะครับ ปวดแขนหรือว่า แขนล้านะครับในการแต่งลูกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการแต่งลูกอินทผลัมนานๆนะครับ ก็จะทำให้ ล้านะครับท่านผู้ชมนะครับ แขนล้านะ ต้องพักแขนนะครับท่านผู้ชม ในการแต่งลูกทุกครั้งนะครับ ถ้าแต่งไม่ถูกวิธีนะครับท่านผู้ชมก็จะทำให้ ล้านะครับ หรือว่าปวดแขนนะครับ ก็แต่งไม่กี่ เส้นเกสรนะครับ ก็จะทำให้แขนล้าแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีวิธีนะครับ ที่จะทำให้แขนไม่ล้า หรือว่าไม่เหนื่อยแขนนะครับ ไม่ปวดแขนนะครับ ก็ทำเป็นชั่วโมงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการแต่งลูกโดยทั่วไปนะครับ ถ้าไม่มีอะไรมาลองนะครับ ที่ยืนแล้วก็ ต้นแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ หลายปีไปก็ทำให้ จันอินทผลัมนะครับ อยู่สูงขึ้นไปนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับทำให้ปวดแขนนะครับ ในการแต่งลูกนะครับ หรือว่าแขนล้านะครับนี่ครับ ระดับแขนนะครับ จะอยู่ต่ำกว่าจันนะครับ การแต่งแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้แขนนั้นล้านะครับท่านผู้ชมนะครับ แค่เส้นเดียวนะครับ ก็ปวดแขนแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว นะครับ ก็ทำให้ เหนื่อยนะครับ แขนล้านะครับ ก็มีวิธีนะครับ ที่ไม่ทำให้แขนล้านะครับ ในการแต่งลูก แก้ปวดแขนนะครับหรือว่าแก้แขนเหนื่อยล้านะครับในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับเพื่อว่าให้ต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ในขณะที่ผมแต่งลูกจันนี้นะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่ได้ตัด ต่อด้วยนะครับในช่วงที่แต่งลูกนะครับ ก็แต่งใช้เวลานานนะครับในการแต่งจันนี้นะครับ ก็ไม่ทำให้ เหนื่อยล้าแขนเลยนะท่านผู้ชมนะครับ ก็สามารถนะครับแต่ง ลูกนะครับ ได้1วันนะครับได้หลายจันโดยไม่ต้องพักนะครับ ถ้าเราแต่งแบบ นี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัวเรานะครับอยู่ ต่ำกว่าจันแล้วก็ไหล่แขนนะครับ อยู่ต่ำกว่านะครับเราต้องยื่นแขนขึ้นไปแต่ง นะครับจัน นะครับท่านผู้ชมอันนี้ทำให้ เหนื่อยล้าเร็วมากนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่งได้ ไม่กี่เส้นเกสรนะครับ ถ้าเส้นเกสรมีลูกลักษณะหนาแน่นแบบนี้นะครับ ยิ่งเหนื่อยเร็วนะครับประมาณ2เส้นเท่านั้นเองนะครับทำให้เหนื่อยล้าแขนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ แรกๆผมก็ไม่รู้พิธีนะครับ ก็แต่งไปนะครับ พักแขนไปนะครับก็จะช้านะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ทำให้ ในแต่ละวันนะครับ แต่งลูกในแต่ละจันนะต้องพักนะครับต้องพักแขนนะครับ มาแต่งใหม่ก็ยิ่ง ปวดแขนล้าแขนไปอีกนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะต่างกับวิธีในคลิปวันนี้นะครับที่ผม ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ไม่ได้พักเลยนะครับ ในจันนี้นะครับที่ผมได้แต่งลูกไปนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับผมไม่ได้ไปไหนนะครับไม่ได้พักนะครับ แต่งเสร็จก็ไม่เหนื่อยเลยนะครับก็แต่งจันอื่นได้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องพักนะครับ ก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ กันนะครับว่าในการแต่งลูกนั้น บางท่านนะครับ อาจจะ เหนื่อยล้าแขนในการแต่งลูกนะครับ อาจต้องพักนะครับ พักแขนก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็ทำตามได้เลยนะครับว่า วิธีการแต่งลูก ในคลิปนี้นะครับ ก็ถือว่าได้ผล 100% นะครับผมรับรองเลยนะครับว่าไม่เหนื่อยเหมือนกับ การแต่งลูกที่ยื่นแขนขึ้นไปแต่งนะครับคือ ตัวต่ำกว่าไหล่ต่ำกว่าแขนต่ำกว่าจันนะครับที่แต่งนี่จะเหนื่อยง่ายมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจะไม่แต่งเลยนะครับ ในบางส่วนนะครับก็จะตัดครึ่งตัดครึ่งแบบนี้นะครับ ผมว่า จันนี้ยากนะครับ เพราะว่าลูกนะครับสายพันธุ์นี้จะหนาแน่นมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจะตัดนะครับตัด เส้นเกสรออกครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็ให้เหลือไว้อีก ครึ่งหนึ่งนะครับ พอลูกโตขึ้นนี่จะหนาแน่นมากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็มีความจำเป็นนะครับต้องแต่งลูกออกนะครับเว้นระยะห่างนะครับในแต่ละเส้นเกสรนะครับท่านผู้ชมมีความจำเป็นนะครับนอกจาก จันไหนสายพันธุ์ไหนนะครับที่ลูกไม่หนาแน่นนะครับก็ ขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมนะครับในบางส่วนนะครับเพื่อเป็นการประหยัดเวลาก็มีนะครับบางส่วนเขาก็ทำกันอยู่นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับกันนะครับว่าการแต่งลูก ที่แก้ ปวดแขนหรือว่าแขนเหนื่อยล้านะครับจากการแต่งลูกนะครับ โดยไม่เหนื่อยเลยนะครับหรือว่าโดยไม่ เหนื่อยล้าแขนเลยนะครับผมก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นแล้วนะครับว่า ตลอดระยะเวลาในการแต่งลูกจันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับ ไม่ได้ไปไหนก็หมายความว่านะครับไม่เหนื่อยล้าแขนนะครับท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องพักนะครับ แม้แต่ ที่จะแต่งลูกในแต่ละวันนั้นหลายจันก็ไม่เหนื่อยล้าเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สรุปนะครับโดยการ ยืนนะครับหรือว่าใช้บันไดยืนขึ้นไปนะครับให้สูงกว่านะครับ สูงกว่าจันที่เราจะแต่งนะครับ โดยให้ไหล่นะครับสูงกว่านะครับ โดยที่จะ ไม่ต้องยื่นแขนขึ้นไปแต่งลูกนะครับ ก็แต่งลูกตามคลิปนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าได้ผล 100% นะครับ ไม่ทำให้เหนื่อยล้านะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผม ยืนแต่งลูกอยู่นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมก็ จะเห็นนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับหรือว่าคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปด้วยนะครับท่านผู้ชม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ครับโดยเฉพาะในการแต่งลูกจันที่มีเส้นเกสร หนาแน่นแบบนี้นะครับถ้าแต่งไม่ถูกวิธีนะครับโดยยื่นแขนขึ้นไป นะครับแต่งลูกนะครับ โดย ไหล่หรือว่าลำตัวเรานะครับ ในช่วงบนนะครับช่วงไหล่แล้วก็แขนอยู่ต่ำกว่าจันนะครับก็จะทำให้ ปวดแขน เร็วนะครับ ถ้าหนาแน่นแบบนี้นะครับ น่าจะไม่เกิน3เส้นเกสรนะครับ ต้องพักแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะครับการยื่นแขนขึ้น ไป แต่งลูกด้านบนนะครับ โดยใช้ทั้งสองแขนนะครับหรือว่าทั้งสองมือเลยนะครับในการแต่งลูก ทำให้ปวดแขน เร็วมากนะครับท่านผู้ชม